สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ซันคุงหนึ่งสี่เก้าสามเกมมิ่ง คือท่านผู้ชมมีสองสงสัยนะครับทำไม ที่ผมดูเป็น skin นี้ทำไมไม่เป็น skin ที่ผมซันคุงแมงโก้นะฮะ คือมันมี skin ทำทำไมอะนะครับ คือ เติมนั่นเองนะครับ คือผมไม่เคยเติมเลยนะก็คือ เดือนหนึ่งต่อเดือนหนึ่งอะคือแบบผมจะได้สี่ร้อยห้าสิบโลบัคซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆคือแบบ ผมไม่ อันนี้ผมชอบ map แปลกๆขับฉากเฉยๆนะครับเอา map นูบเพลนมาเฉยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่น map กันเลยนะครับ ก็ไปเล่นกันเลย ซึ่ง map ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็ชื่อว่า Spin Spin the Bottle ซึ่ง map นี้น่าจะเป็น map แนวเอิ่ม เกิดมันจะมีแก้วบางหนึ่งคือเราจะเราจะเราจะต้องมันมันจะหมุน แล้วเราก็น่าจะต้องยิงใครสักคนหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันจะมีการเอิ่มการไฟอยู่อะ แล้วก็มันสามารถมันสามารถเปลี่ยนอาวุธให้คนอื่นได้ สามารถเอาอาวุธให้คนอื่นได้ แล้วก็แบบนี้นั้นมีผู้รอดแค่ชีวิตแค่คนเดียวเท่านั้น ก็เข้าไปเลยกันเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ my god แบบนี้มันแม่แบบนี้สุดยอดสุดเลยครับท่านผู้ชม แบบนี้ภาพสวยสุดเลย คือแบบนี้มันแบบแนวสเปคต่ำเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้คนเล่นน้อยแล้วอะปกติอะมีคนจะเล่นเยอะมาก แล้วมันเปลี่ยน skin ผมเป็นตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวมีเลือดออกด้วย จริงๆมันมีจริงๆผมผมตกแต่งของผมเองอะ แล้ว skin ผมกลายเป็นตัวอะไรเป็นตัวเหลี่ยมๆไหมครับเนี่ย ปกติมันต้องเป็นตัวผอมๆไม่ใช่เหรอมันกลายเป็นตัวเหลี่ยม อ้วนๆไปแล้ว ก็ผมเจอคนที่ผมเคยอยากฆ่ามานานแล้วด้วย มันกลับมาได้ไงเนี่ย แค่สองคนเองเหรอ อ้าว อ้าวนั่นไงว่าตาย เออแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า ว่าผมตายดีกว่านี่ เยอะทำไมเป็นผมทุกครั้งเลยอ่ะหรือว่ามีแค่สองคนมาเลยอยากเข้าข้างผมมันอยากให้ผมฆ่าขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคฆ่าได้เลยเพื่อน เยี่ยมเลยนายมันอีพิกจริงๆไม่ต้องฆ่าเองเนาะ ก่อนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนไม่ใช่เปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อน กูด จี จี กูดกด กดจีเลย อืมแบบนี้เขาใส่ skin นี้ให้มันเยอะจังเลยอะ แต่ผมก็เกลียดมันมากเลยเพราะว่ามันเคยมันเคยขาหัวเราะผมก่อน แล้วผมก็อยากฆ่ามันมากเลย ก็เจ็ดสิบห้า Robux ตอนนี้ผมมีอยู่หกสิบ Robux มันจะทำยังไงได้ เอาเร็วเร็ว เร็วลืมกด รอเวลาไม่ได้มันนานเกิน ก็เดี๋ยวอีกสักพักจะไป map ต่อไปผมลืมไปผมจะรู้ว่าสุ่มสามเกมโอเค ก็จะเล่นสุ่มสามเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะหา map เอื้อช่วยด้วยมันทะลุหน้าฉัน เฮลมีทะลุหน้าตัวเอง จริงๆผมมีธงท้ายด้วยนะ แต่ผมไม่ใส่เพราะผมขี้เกียจ ว้าวสมน้ำหน้ากระลาหัวจอ ทีนี้ผมจะเล่นแค่แบบนี้แค่สั้นๆนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยแค่ฆ่ากันเองเฉยๆอะ ก็สักพักเดี๋ยวก็ไปแบบต่อไปละ อืม เดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้ผมจะมีตัดนิดหน่อยนะครับตอนที่จะสุ่มไปจะไปเกมต่อไปอ่ะผมจะตัดนิดหน่อยนะครับ อืมอะไรเนี่ยคนนี้ชื่อว่า เอ็ม ซี เอ Z อ่านไม่ออก นี่ก็เออเอเลอร์ โอแลก W O V เฮ้ยไม่ใช่ Y E N ไฟไม่ใช่ อืมตาย I D K แปลว่าอะไรอ่านไม่ออก ถ้าผมไม่ได้อ่านคำไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่านไม่เป็นอะ อะไรเนี่ย The แบบแบบแบบเราไม่มีช่องคำหยาบอะไรอย่าพูดอย่าพูด yes ดีมากเลยอีโมเพื่อนยาก แต่เราเป็นเพื่อนกันตอนไหนเนี่ย นี่นะครับครั้งครั้งครั้งต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับ จะเล่นแค่นั้นพอ ผมเป็นอีโมครับผมคืออีโม อีโมที่พูดเล่น เป็นผู้ดีมากเลยอะดูสิ เป็นผู้ดีมาก ว้าววันไหนทำไมเราขึ้นไม่ได้อะ ไม่เห็นสมจริงเลยขึ้นไม่ได้มันไม่มีกระปุ่มกระโดดด้วยนะ สงสัยเขาอยากให้กระโดดขึ้นไปข้างบนมั้ง no no ไม่อยากให้สั่งข้างข้างตัวนี้ตัวผมเกลียดตัวนี้มากเลย คือฆ่าผมมาก่อน แล้วผมจะฆ่ามันอีก จะบอกมันจะฆ่าฉันอีกอะ จะบอกนั่นจะฆ่านะเกลียดฆ่าให้ตายนี่ ผมพูดมากมากเลยเวลาเวลาไม่มีเวลาไม่มีเพื่อนผมอยู่ผมจะพูดมากมาก โอ้ยฆ่าตัวนั้นก่อนจะฆ่านะเพื่อนไอ้เกมฆ่าเกตายเนี่ย คืออีโมเหมือนกัน โยเย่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 เฮ้เย่เย่ เย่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  เย่เย่เย่ เย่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  yes โอกาสที่รอมาถึง yes เขียนมันมานานแล้วในสุดก็ฆ่าได้มันแล้ว อย่าบอกมันจะฆ่าฉันนะ อุ้ยว่าแล้วอ่ะไปเกมต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ไป ลูกผู้ชิว ดูก่อนนะกดไม่ได้กดก่อนกดกดไม่ได้มันนึงก็แมปต่อไปโอ้เถื่อนจัดๆเลยคลิปจะเหลืองไหมเนี่ย มันเถื่อนจัดๆเลยคือมันเป็นเป็นแบบที่ชื่อว่า เหมือนจะเป็นแบบที่มาฆ่านูบนะครับ ถ้าเป็นอีโมก็ต้องฆ่านูบใช่ไหม ถ้ามันตียังไงเนี่ย นี่ไง เถื่อนจัดเลยแบบเนี้ย ก่อนมีอะไรอีกไหม เออ เค้นผิดอะไร ไม่ทำอะไรหน่อยเจ๊โอ้โหตัวขาดครึ่งอย่างเถื่อนอ่ะ อันนี้บอกเลยเถื่อนมากสุดๆอะ ดีเจน เราจะใช้อะไรอีกนะคนแบบกัดนี่ นี่คืออะไร นี่เหมือนจะเป็นอ๋อต่อยมวย เราไม่เอามีดเราเอาคาตานะ คาตานะ อ่าตรงนี้ก่อน นี่ไงนี่นี่ไงเตะไข่ทีเดียวแตก แบบนี้ยังเถื่อนผมชอบแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ยเถื่อนมากชอบแบบนี้มากเลย ต่อไปเอาเป็นอันนี้คืออะไร ลืมนี่คือ มันคืออะไร มันคือมีด ที่มันติดที่ตรงตูดเรา โอ๊ยมีดอะไรอีกแล้วเนี่ย มีดอะไรอีกแล้วตัวขาดครึ่งเลย โอ้ยเจ็บ แล้วเจ็บเลย ฆาตกรฆาตกรมีดปอกผลไม้ มันจะเป็นฆาตกรมีดปอกผลไม้ เหมือนกันเหมือนคุณกัน ยู เอส บี สองห้าสอง สมมตินี่คือเอ่มสมมตินี่คือใครดีนะ สมมตินี่คือคุณ คุณเอ่มอะไรดีนะ สมมตินี่คือเด็กเด็กที่ผมรักแล้วเขาเอาเขาทำเสียงอย่างนี้ อย่างที่ผมอยากทำ นี่ไงนี่ไงนี่ อุ้ยแหลก ผิดอะไรเพื่อน โอ้ยผิดอะไรผม โอเคเพื่อนขอบใจที่มาข้ามมันด้วย ตายอีกแล้ว ยังไม่ทำอะไรผิดเลยตายแล้ว ผมชอบแบบนี้ผมจะเล่นมันนานๆหน่อยแล้วกันเพราะผมแบบผมชอบแบบนี้มากด้วยที่มันเถื่อนมากเลยอะ ผมชอบของเถื่อน Yes เจ๋งไหมเจ๋งไหม เอา เอาอันนี้คืออะไร เกิดนะเกิดมันฆ่าแต่อย่างเดียวนะ ผมเป็นแบบเซิร์ฟอื่นดีกว่าไอ้นี่มันเถื่อนมากเลยอะไอ้ผมชมพูอะผมอยากฆ่ามันมากเลย ไหนดูซิมีเซิร์ฟอะไรบ้าง ที่คนไม่มีพวกนั้น บอกนะต้องเล่นแบบนั้นจริงอะ มันมีซื้อมากพวกเกมวะไม่อยากเล่นกับมันนะ ไม่อยากเล่นกับมันทำมันออกไปไม่อยากเล่นกับมัน มันเถื่อน เอามันจะฆ่าอย่างเดียวเลยเนี่ยไอ้สตีฟวี่มา จะลองฆ่ามันนิดนึง สตีฟวี่อะ ฉันผิดอะไรเพื่อน สแกนดิเนเวีย เดนมาร์ก มานี่ มา combat แมเนจ combat นี่ไง อุ้ยเตะ เอามีดมามีดอิโต้ มีดที่ถูกแสนถูก นี่ไงเถื่อนจัดเลยอย่างเถื่อนนะ อย่างเถื่อนชอบขวานคนนี้เลยแหละอันเถื่อนดี โอ้ค่าหนึ่งค่าหนึ่งได้มากกว่าหนึ่งด้วย อย่างเถื่อนนะชอบเลยอย่างชอบ ได้ยังไง แทงทะลุให้ นี่ไงพันหัว เราเพราะว่าผมเถื่อนมากเลย ดูสิความเถื่อนนี่สินี่ไงพันหัวตัวขาด ผมว่าผมจะโดนแบนไหมเนี่ยว่าคุณผมทำอย่างเงี้ยผมจะโดนแบนไหมเนี่ยทุกคนคิดว่าผมจะโดนแบนไหม ดูสิ ต้องโดนแบนแน่เลยเนี่ย โดนโดนแบนแน่นอน เดี๋ยวเล่นแค่แป๊บเดียวก็ไปแล้ว นี่แต่ขอนิดนึงละกัน โอเคเดี๋ยวคุยสะใจแล้ว เดี๋ยวพอหลังไมค์ปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปเล่นแบบนั้นก็ได้โอเคไปแบบแบบที่สามเลยครับก็ได้ อ่าผมล้อเล่นนะครับผมเล่นได้แค่สองแบบพอผมกลัวโดนแบนอีกนะสิ ผมกลัวโดนแบนผมว่าผมก็เล่นแค่ ผมจะเล่นแค่ สอง map ก็พอแล้วกันอันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นแบบสุ่มสองเกมแล้วกันเพราะผมผมกลัวโดนแบนมากเลย ดูสิผมเติม Robux มาด้วยหกหกเปอร์เซ็นต์ ให้ดูอะไรอีกดูอีกนี่ ทุกคนอย่าอึ้งแน่นอน ผมมีซื้อกับชาไงล่ะแต่ผมไม่มีกางเกงเพราะผมเหลือหก Robux แล้ว ผมซื้อของเยอะเกินไป โอเคก็ขอเรียนไว้ที่แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับวู้ฮู้